เจริญพรจากที่มีกรณี ข่าวคราวของพระพลเนาะหรือ พระรูปอื่นแล้วแต่ในช่วงเนี้ยที่มีข่าวดังๆนี่นะก็มีเรื่องสีกงสีกาใช่ไหมครับ แล้วก็มีแบบ กรณีอื่นๆก่อนหน้านี้ก็มี อาตมาขออนุญาตที่ไม่ไม่ย้อนกลับไปนะซึ่งมันอาจจะ ทำให้ผู้คนตกอกใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ ในวงการสงฆ์ เอาจริงๆแล้วเนี่ย มันก็อาจจะเป็นเรื่องไม่ได้แปลกใหม่สำหรับใครบางคนบางคนรู้สึกเฉยๆแล้วเออมันก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องเก่าแล้วมันก็มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นมานู่นเลยตั้งแต่สมัยพุทธกาลก็มี โอ้ยเป็นร้อยเป็นพันปีก็มี แต่เผอิญว่าเรื่องเรื่องแบบเนี้ยที่เกิดขึ้นในยุคเนี้ยมัน มีสื่อเนาะทุกคนแบบมีสื่อในมืออย่างเงี้ยเป็นนักข่าวเองได้อย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็คือมันสื่อสารได้ไว ก็เลยกลายเป็นปัญหา ทีนี้ ก็ปัญหามันไม่ใช่แค่ว่าพระ บางรูปทำผิดแต่ปัญหาคือพอทำผิดแล้ว ไม่ยอมรับผิด ถ้าไม่จับได้คาหนังคาเขา หรือไม่มีหลักฐานชัดเจน หรือบางทีมีหลักฐานก็ยังตะแบงเนี่ย ว่ามันการตัดต่อบ้างอะไรบ้างเนี่ย ก็กลายเป็นเรื่องที่วุ่นวายตามมา เหมือนคำที่ว่าไม่ดีไม่หนี ไม่สึก <laughs> แล้วก็เป็นจุดที่น่าสนใจอันหนึ่งว่าอาจจะมีกระบวนการบางอย่างของใครบางคนที่ปกป้องเขาอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดเขาที่เป็นฆราวาสญาติโยมหรือเป็นพระสงฆ์เป็นนักกฎหมายหรือเป็นใครต่อใคร ยิ่ง ถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่มีอิทธิพลนะเป็นพระที่มีอิทธิพลมีตำแหน่งเนี้ย การจะ เอาเขาออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายใช่ไหม เรื่องแบบนี้สะเทือนใจญาติโยมหลายๆคน มีแต่บ่นมีแต่ว่ากันนะเดี๋ยวเรามาดูว่าเอ๊ะเราจะเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ยังไง หรือเราจะได้ความรู้ความเข้าใจอะไรมากกว่ารู้สึกว่าบ่นรู้สึกว่าเบื่อรู้สึกแบบไม่น่าเคารพ เราอยู่กับความรู้สึกมามากเนาะ พอเราใช้ความรู้สึกเป็นที่ตั้งเนี่ยสุดท้ายเราก็หลุดออกไปจาก จาก ความศรัทธาในพระศาสนา คือเอาความศรัทธาไปฝากไว้กับใครบางคน พอบุคคลคนนั้นเนี่ยทำตัวแย่ๆ แล้วเรา เลิกศรัทธา ก็เลยพลอยเลิกศรัทธา พระพุทธศาสนาไปด้วย หรือบางทีโกรธคณะสงฆ์หรือโกรธคนที่ไปฟ้องร้องเขา โกรธตำรวจอย่างนี้เป็นต้น เพราะอะไรเพราะว่า ไม่มีศรัทธาที่ น้อมใจตัวเองอะไปสู่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นศรัทธาที่แบบสั้น แค่ระดับครูบาอาจารย์ตัวเอง นะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในอดีตก็มีทำนองนี้คือไม่ยอมสึกง่ายๆ บางคนหนีไปอยู่ต่างประเทศก็มีใช่ไหมแต่ท่านก็คง รู้อยู่ หนีบางคนก็ รอจนพ้นคดีถึงกลับมา หรือบางคนก็ถูกส่งตัวมาจากต่างประเทศนั้น ก็อย่างนี้ก็มีให้เห็น นะ ก็เลยเกิดกรณีทำนองนี้หมอปลาเงี้ยไปไล่จับพระอย่างเงี้ยซึ่งจริงบทบาทนี้ก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะแต่ก็เอาละเขาทำก็ทำไป แต่ก็ต้องระวังนะว่าบางทีมันเป็นข่าวเท็จหรือบางทีเป็นความเข้าใจผิดเนาะ มันก็เลยพลาด เกิดปัญหาตามมา ทีนี้ประเด็นอยู่ตรงไหนครับประเด็นคือบางทีญาติโยมก็สงสัยว่าเอ๊ะไอ้ปาราชิกที่ว่าเนี่ยไอ้ที่ทำแล้วต้องสึกเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วทำไม บางคนถึงอ้างว่าเฮ้ยที่ฉันทำไม่ได้ปาราชิกนะ อย่างเช่น ตัวเองไปมีล่วงละเมิดทางเพศกับ ผู้หญิง หรือแม้กระทั่งบางคนก็ผู้ชายใช่ไหม แล้วบอกตัวเองแค่ สังฆาทิเศษแค่คุยกันแค่จีบกันเฉยๆ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ ต้องทำความเข้าใจกัน แต่วันนี้ลองมาดูว่าอาบัติปาราชิกคืออะไร ร้ายแรงแค่ไหน มีอะไรบ้าง คือ พระสงฆ์เนี่ยมี ศีลที่เป็นตัวบท หรือตัวหลักจริงๆสองร้อย ยี่สิบเจ็ดข้อ หรือสิกขาบท แต่ก็มี สิกขาบท หรือพระวินัยอื่นๆเกินกว่านี้อีก ที่เป็นวัดปฏิบัติที่เหมาะสม เฉพาะ สองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อเนี่ยมีหนักๆสี่ข้อเทียบเท่ากับ โทษประหารชีวิตเลยถ้าทำแล้วต้องหมดจากความเป็นพระ ต่อให้อยู่ต่อไปก็ไม่งอกงามไม่เจริญก้าวหน้า คือไม่สามารถ ปฏิบัติธรรมก้าวหน้าได้ พระพุทธเจ้าจึงให้ พระรูปนั้นต้องสึก หรือเมื่อคณะสงฆ์ทราบ ก็ต้อง จัดการ หรือพระรูปไหนรู้ว่าองค์เนี้ยปาราชิกแล้วเนี่ย ไม่มาบอกแจ้งคณะสงฆ์ กับปกปิดก็ถือเป็นความผิดเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ญาติโยมหลายๆท่านเนี่ยพยายามที่จะกำจัดพระที่ไม่ดีออกไปถือว่าเป็นความดีเป็นประโยชน์แก่พระศาสนาเป็นการชำระสะสางพระศาสนา ไม่ใช่ชั่วช่างชีดีช่างสงฆ์แล้วแต่ท่านละกัน ก็ต้องขอบคุณญาติโยมหลายท่าน ที่เอาใจใส่ นะ แจ้งรายงาน หรือทำอะไรบางอย่างที่มัน เป็นประโยชน์แก่พระศาสนา ทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คนไม่ดีเหล่านั้นออกไป เพราะคนไม่ดีเหล่านั้นเขาไม่ใช่เป็น เจ้าของศาสนา ชาวพุทธทุกคนนั่นแหละที่เป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา นะอาบัติที่ร้ายแรงเท่ากับ <coughs> โทษประหารชีวิตมีอะไรบ้างหนึ่งนะสี่ข้อนี้นะหนึ่งก็คือ เสพเมถุนในภาษาพระนะ แปลว่าอะไรแปลว่าการมีเพศสัมพันธ์ กับคนไม่ว่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงเป็นกระเทยนะ หรือแม้กระทั่งเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเสพเมถุนหรือมีเพศสัมพันธ์ก็ถือว่าผิด โดยช่องทางที่เป็นเป็น ใช้ปกติเนาะแต่ถ้าไม่ถึงขั้นที่ล่วงละเมิดมากแค่พยายามเนี่ยอาจจะอาบัติรองลงมา อันนี้มีรายละเอียดมากมายก็เล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับว่า เสพเมถุนก็ต้องสึกสถานเดียว ห้ามอยู่ต่อ สำหรับคนที่มีสามัญสำนึกอยู่บ้างนะ พอตัวเองพลาดใช่ไหม ก็สึกเลย หรือแค่มีคนมาท้วงติงเนี่ยก็สึกเลย ไม่ต้องรอให้คนอื่นเขามีหลักฐานชัดเจน ส่วนคนที่เป็น คนหน้าไม่อาย เป็นคนเก้อเขินยากเนี่ยจะพูดชัดๆก็หน้าด้านอย่างเงี้ย แบบ ไล่ยังไงก็ไม่สึกอ่ะ ไล่ก็ไม่สึกไม่ยอม ต่อมีหลักฐานก็ตะแบงต่อไปอย่างนี้เป็นต้น ข้อที่สองนะ การลักทรัพย์ มีมูลค่าห้ามาสกขึ้นไป ห้ามาสกคือเท่าไหร่ล่ะ เอ่อท่านก็เทียบว่า เท่ากับ ทองคำ ที่หนัก พอๆกับข้าวเปลือก สี่สิบเมล็ด อ่าทีนี้ก็มีคนพยายามจะหาคำตอบก็ ตีสักประมาณหลักพันบาทอย่างเงี้ย บางคนขโมยทีเล็กทีน้อยจนครบหนึ่งพันก็ถือว่าผิดอาบัตินี้ได้เหมือนกัน หรือร่วมกันทำก็ได้ห้าคนทำอย่างเงี้ย ถ้าเฉลี่ยแล้วก็คนละร้อยสองร้อยแต่รวมๆแล้วมันเกินหนึ่งพันก็อาบัติ ปาราชิกได้เหมือนกัน ต้องสึกสถานเดียว ประการต่อมาคือฆ่าคน ไม่ว่าจะทำเองจ้างวานฆ่า คนในที่หมายถึงตั้งแต่เด็กที่อยู่ในท้องแม่เลยนะตั้งแต่เริ่มปฏิสนธิเนี่ย ให้ยา แท้งลูกไปเนี่ย นะเอายาแบบกินแล้วแท้งเนี่ยนะ ยาขับเลือดอะไรประมาณนั้น ก็ถือว่าผิด ต้องหมดจากความเป็นพระต้องสึกไปสถานเดียว ประการสุดท้ายข้อที่สี่ก็คืออวดอุตริมนุสธรรม ก็คือคุณวิเศษต่างๆ เช่นเข้าฌานหรือเข้าสมาธิระดับสูง ได้ มีญาณรู้ต่างๆ เช่นวิปัสสนาญาณเป็นต้น คือมีความรู้ที่พิเศษเหนือธรรมดา ละกิเลสได้ ระดับพระโสดาบันสกทาคามีจนถึงอรหันต์เนี่ย หรือมี ความสามารถทางจิตพิเศษเช่นอภิญญาใช่ไหมหูทิพตาทิพรู้วาระจิตของคนอื่นระลึกชาติหนหลังได้ เป็นต้น รวมถึงแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆอ้างว่าตัวเองมีแบบนั้น ก็ปรับอาบัติ ปาราชิก ซึ่งถ้าว่าตามเนี้ยข้อเนี้ยหลายๆรูปหลายๆคนที่ชอบอ้างให้โยมศรัทธาเนี่ยเป็นกันเยอะนะ เป็นกันเยอะ แต่ไม่ค่อยเพ่งเล็งกัน เราเพ่งเล็งเรื่องเงินเรื่อง เอ่อเสพเมถุนใช่ไหม นี่ว่าสตรีกับสตังค์อ่ะเป็นอันตรายของพระจริงๆก็คืออีกสองเรื่องนั้นด้วย เหมือนกรณีเงินทอนใช่ไหม ว่าอ๋อทาง สำนักงานพุทธเนี่ยนำเงินมาให้แล้ว เรียกเงินทอนกลับไป ให้กับ คณะบุคคล บางคน ก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมา จากพระสึก จำนวนมากเลย เพราะฉะนั้นแต่ละข้อที่ว่ามันเนี่ย เพียงข้อเดียวก็สามารถ ทำให้พระสึกได้ บางคนเนี่ยชอบอ้างตัวเองว่าละกิเลสได้หมดแล้ว หรือบางทีตัวเองไม่ได้อ้างแต่ลูกศิษย์อ่ะ อ้าง ว่าครูบาอาจารย์ไร้กิเลสอย่างนั้นอย่างนี้เป็นพระอริยสงฆ์อริยเจ้าเนี่ย แล้วพระก็ไม่พูดอะไร ก็รับสมอ้างตรงนั้น หรือบางคนอ้างว่าตัวเองแบบ ระลึกชาติในอดีตได้ อันนี้คืออวดคุณวิเศษเลยนะ ใช่ไหม ต้องระวังนะเป็นพระเองก็ต้องระวัง แต่ญาติโยมบางคนก็เออหยวนหยวนกันไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่เดือดร้อนฉันไม่เกี่ยวกับฉัน บางทีเราก็เลยแบบ เห็นพระที่ทำตัวไม่ดีเนี่ยยังลอยหน้าลอยตาอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อเห็นแก่พระศาสนา แล้วควรสะสางควรจัดการบางคนก็เป็นห่วงภาพลักษณ์ว่าเอ้ยมันจะดูไม่ดีนะ ปกป้องกันไว้อันนี้ก็ไม่เหมาะใช่ไหม พระที่ซื่อตรงต่อพระธรรมวินัยเขาจะไม่โอเคไม่ยอมรับหรือว่า ก็จัดการนะในแบบที่เหมาะสมอันนี้เป็นสิ่งที่คณะสงฆ์เองหรือบ้านเมืองเองก็ต้องช่วยกัน สะสางจัดการ เหมือนบ้านเราอ่ะมันไม่สะอาดใช่ไหม มันคงไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งอ่ะ ถึงแม้เราจะมีแม่บ้าน แต่ถ้าแม่บ้านไม่ทำการนั้นๆเนี่ยเราก็ต้องแบบอ่ะมาช่วยกัน แม่บ้านป่วยแม่บ้านมองไม่เห็นหรือแบบแม่บ้านแก่แล้วอีกเป็น ก็ก็เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นเจ้าของบ้านอ่ะต้องจัดการบางเรื่องก็เกินวิสัยของแม่บ้านใช่ไหม เหมือนบางวัดเนี่ยเจ้าอาวาสทำผิดซะเองอ่ะ พระลูกวัด ทำอะไรไม่ค่อยได้ ยิ่งเจ้าวาดเป็น พระในพื้นที่แล้วอิทธิพลด้วยอยู่มานานเนี่ย ก็ต้องอาศัยกำลังของ ทางบ้านเมืองมาจัดการ อาจจะอาศัยนักข่าวด้วยสมัยนี้ ใช่ไหม อ่าเราถึงเห็นมีข่าวเยอะแยะเลย บางคนก็แบบมีภาพลักษณ์ของเกจิอาจารย์เป็นคนแบบขลังอ่ะ แต่งตัว เขียวหมากถือลูก เอ่อสวมลูกประคำ ถือไม้เท้าอย่างเงี้ย ดูหน้าศรัทธานะหรือแต่งตัวปอนๆ ก็คนก็ศรัทธา แต่พอมีภาพลบออกมาเนี่ยคนรับไม่ได้ หรือไม่เชื่อ ว่าครูบาอาจารย์ที่แบบดีขนาดนั้นประเสริฐขนาดนั้นจะเป็นไปได้ยังไง ก็ต้องบอกตามตรงว่าตราบใดมีกิเลสอยู่มันก็ทำชั่วได้อะ ให้เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เนาะ เรื่องแบบนี้ก็มีในทุกๆวงการใช่ไหม แต่วงการสงฆ์เรา คาดหวังกับท่านไว้เยอะ คาดหวังว่าบุคคลที่มี สิทธิพิเศษ มีอภิสิทธิ์ เป็นที่เคารพรักเป็นที่ศรัทธาเป็นที่นับถือบูชาของผู้คนเนี่ย ได้สิทธิในการอยู่ในพระศาสนา ได้ใช้ประโยชน์ จากความศรัทธาเหล่านั้นเนี่ย ควรที่จะ เป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีศีลธรรม รักษาพระวินัยรักษาพระศาสนาและทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ไม่ใช่อยู่ไปวันๆ ไม่ใช่อยู่ไปแล้วก็สร้างปัญหา หรืออยู่ไปไม่ประพฤติปฏิบัติธรรมไม่ศึกษาธรรมะ เพราะเราคาดหวัง เราในที่หมายถึงชาวพุทธนะจะพูดแทนชาวพุทธ บ่อยครั้งที่ ได้เจอพระบางรูปเนาะ แล้วท่านก็ไม่ทำอะไรอ่ะ แต่ว่าก็ได้แต่สงสารก็เตือนท่านคนไหนเตือนได้ก็เตือนคือท่านเรียนหนังสือนะบางรูปก็ไม่ค่อยเรียน เรียนนะแต่ว่าไม่เผยแพร่ เรียนนะไม่ได้ปฏิบัติธรรม เรียนนะไม่ได้เป็น เขาเรียกว่าอะไรไม่ทำงานเพื่อพระศาสนา ทำงานเพื่อวัดของตัวเอง ทำงานเพื่อสังคม ก็จะ ไม่อาจหาญเนาะเขาเรียกว่าไม่กล้าหาญไม่ไม่กล้าแสดงออก เห็นใจท่านนะบางคนก็แบบอยู่แบบเจียมๆอยู่แบบ รอวันลาสิกขาก็มีนะหรือบางคนก็รอวันตายอย่างเงี้ยชีวิตชีวาก็หายไป บางคนอาจจะเคยมีไฟมาก่อนในอดีตตอนหนุ่มๆแต่พอเริ่มแก่ตัวก็เริ่มเห็นแล้วก็ปลง ไม่อยากจะเอาอะไรไม่อยากทำอะไรอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจท่านในแง่หนึ่ง แต่นั่นแหละฮะถ้าเราเป็นชาวพุทธเห็นพระแบบนี้เราก็ต้องแบบกระตุ้นท่านน่ะ บ่อยครั้งโยมก็ถามว่าเอ๊ะจะทำยังไงดีกับ พระท่านไม่ไปศึกษาธรรมะ ไม่ค่อยกระตือรือร้นเนี่ย แต่มาบอกเอางี้สิโยมเวลาไปหาท่านก็ถามปัญหาธรรมะท่าน คุยกับท่าน พระก็จะรู้ว่าไอ้โยมคนนี้มานะเขาจะคุยธรรมะจะถามปัญหาเรานะ เราต้องเตรียมละอ่าบางทีอาจจะต้องแบบบอกท่านล่วงหน้าก่อนว่าจะคุยเรื่องอะไร ท่านจะได้ไปเตรียมตัวมา หรือนิมนต์ท่านเนี่ยเวลาไปฉันเพลไปกินนิมนต์นิมนต์ท่านบรรยายหน่อยเทศหน่อย เทศดีไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่นั่นแหละ ท่านจะได้ไปเตรียมตัวของท่าน ไปเตรียมอ่านไปเตรียมฟัง หรือถ้าพระรูปไหนที่เป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีธรรมะสอนคนเป็นก็พาลูกพาหลานไปบวชไปศึกษากับท่าน ส่งเสริมท่าน ไม่ใช่มัวแต่ส่งเสริมคนที่เป็นเกจิอาจารย์ใช่ไหม ก็คือพระที่เผยแพร่จริงๆเนี่ยก็มีโยมสนับสนุนระดับหนึ่งนะ แต่พระที่เป็นเกจิเนี่ยโอ้โยมสนับสนุนเยอะเรียกว่าโยมอุปถัมภ์อุปถากเนี่ย เข้าหาเยอะมาก อยู่ไกลแค่ไหนก็ไปหาอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่งเสริมพระให้ถูกที่ถูกคน เราต้องการให้พระ เป็นแบบไหน หรือพระแบบนี้เราศรัทธาเราก็สนับสนุนพระแบบนั้น ไม่ใช่ปากอย่างใจอย่างเนาะ ปากอย่างก็คือว่าเห็นพระ แจกวัตถุมงคล หรือพระ ใบ้หวย ไม่ชอบ แต่เวลาพระอวยพรว่าขอให้รวยสาธุ มัน มัน ไม่ใช่นะ <laughs> มันกลับตาลปัตรอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะฝากญาติโยม ในทางคณะสงฆ์เองก็ต้องแบบ ก็เด็ดขาดนะเนาะเพราะว่าบ้านเมืองก็หรือญาติโยมก็คาดหวังกับคณะสงฆ์มาเยอะเหมือนกันว่า จะมีความเด็ดขาดในการจัดการปัญหาต่างๆได้เร็ว นะจริงๆเรามีคณะบุคคลเนาะเรียกว่า พระวิทยาธิการที่คอยดูแลอยู่แล้ว บางรูปบางท่านก็กระตือรือร้นรับผิดชอบเอาจริงเอาจัง แต่บางรูปอาจจะ ชราภาพมากแล้ว หรืออาจจะมีภารกิจอย่างอื่นมากมายเนี่ย อาจจะมีความสนใจด้านอื่นเป็นพิเศษ ก็อาจจะบกพร่องไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องแบบมาคุยกันมาตกลงกันมาสร้างองค์กรที่เข้มแข็ง กัน จะได้แบบทำให้ภาพลักษณ์ที่ออกไปมันยอดเยี่ยม ทำให้คณะสงฆ์ยังอยู่ต่อไปแบบเป็นที่พึ่งพา เป็นที่เคารพนับถือบูชาของญาติโยมต่อไปนานๆ ศาสนาจะอยู่คงไปยาวๆและเป็นประโยชน์ต่อผู้คน ทั้งในแง่การศึกษาธรรมะ การ เผยแพร่ธรรมะ การปฏิบัติธรรมและเข้าถึงธรรมะ นั่นคือสิ่งที่ พระพุทธเจ้า ฝากฝังไว้ ให้เราชาวพุทธ ทุกๆคนทั้งที่เป็นฆราวาสและเป็นพระเนี่ย รักษาพระศาสนา ขอทุกท่านมีความสุข เจริญพร